วันนี้จะเป็นลีก ทูและลีกวันนะครับมาพบกันนะครับเป็นลีกโทฟี่นะครับเป็นฟุตบอลอังกฤษนะครับถ้วยที่เล็กลงมาอีกนะครับวันนี้เป็นทางด้านนอตส์เคาน์ตี้นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทางด้านอย่างดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับที่บุกไปชนะได้นะครับใน สองประตูต่อศูนย์นะครับในรายการอุ่นเครื่องนะครับไม่ได้จริงจังอะไรนะครับเกมนัดล่าสุดของนอตส์เคาน์ตี้เองก็เสมอกับบาโรนะครับผลงานในลีกไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยห้าเกมหลังบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดขิกจริงๆ ผลงานเดินหน้าเก็บชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับของทางด้านของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับถือว่าผลงานดีมาก ชนะ สาม เกมเสมอ สอง เกม และไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับของดาร์บี้เคาน์ตี้นะ ห้าเกมติดแล้วนะครับที่ไม่แพ้ใครสำหรับดาร์บี้เคาน์ตี้เลยนะครับวันนี้ตัวต่างประเทศนะครับนอตส์เคาน์ตี้จะใช้ทางด้านแมทธิวพราวเมอร์นะครับคอยคุมแดนกลางให้กับทางทีมเจ้าบ้านนะครับส่วนดาร์บี้เคาน์ตี้วันนี้แบกความหวังนะครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มมาร์ตินเว็กซ์คอนหรือว่าจะทอมบาฮุยเซนนะครับลงบัญชาการเกมรุกนะครับให้กับทางดังดาร์บี้เคาน์ตี้วันนี้สื่อต่างประเทศนะครับหรือกำแพงเปิดมาให้นอตเคาน์ตี้นะครับ เป็นต่อที่ปอเท่านั้นเองนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเล่นในถิ่นด้วยแล้ว ห้า เกมหลังแพ้เกมเดียว แต่ผมยังซื้อกลืนนะครับของดาร์บี้เคาน์ตี้ด้วยผลงานที่มันมีความต่อเนื่องเหลือเกิน บุกมันเกมรุกก็ดีเกมรับก็เยี่ยมนะครับวันนี้ถ้ายิ่งเจ้าบ้านเปิดปอปาแบบนี้นะครับในมุมมองนักลงทุนแบบผมเอง วันนี้ขอมองไปทางดาร์บี้เคาน์ตี้ได้เลยนะครับซื้อใจไม่เสมอก็ชนะนะครับมองไปที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ได้เลยครับ